ครูเดินผ่านด้วย เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน เลื่อนมาทางด้านนี้อีก เลื่อนมาครับ ขยับมานิดนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขยับมาทางด้านนี้ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์อยู่ตรงไหนเอ่ยภูมิพัฒน์มาด้านหน้าเวทีก่อนครับ ข้างกล้องครับข้างกล้อง
เพื่อนพร้อมแล้วด้านนี้มาดูกันว่าตัวนี้เป็นสัตว์อะไรครับ
เดี๋ยวเชิญตัวแทนเทสโก้โลตัสบนเวทีเลยครับ
อะไรเราจะมีของที่ระลึกให้ นะครับ เมื่อกี้เราได้ยินเสียง เป็นอะไรนะครับ ออกมานี่เลยออกมานี่เลย นะครับทำไมถึงรู้ว่ามันเป็นปลาหมึกครับ มันลอยยังไงไหนลองทำซิ เก่งมากครับตบมือให้เพื่อนด้วย ดีมากครับจากนั้นเราก็จะมีลูกโป่งแจกให้1ใบ
10 คนนะครับลูก10 คน
มาดูลูกโป่งกันนะครับว่าเราจะทำเป็นรูปอะไร
เอามาเลยลูก
นี่เราทำดาบให้นั่นเองนะครับใครอยากได้บ้าง
เรียงแถวไว้ลูกเรียงแถว นั่นแหละ
ได้แล้วครับลูกโป่ง
เดี๋ยว
ไหนใครอยากได้ออกมา
แจกปลาใช่ไหม
มาออกมาคนนี้ออกมาก่อน ครับ
เธอมาตรงกลางเลยลูกถือไว้ลูกถือไว้
มีลูกโป่งหลายสีมากมาย
ถือไว้ครับถือไว้
อยู่ในนี้นะครับเราจะมาน้องเป็นเด็กดีหรือเปล่าครับ
10 คนอ่ะ
ถ้าเป็นเด็กดีนะครับล้วงลูกโป่งขึ้นมาสีหนึ่ง
คนกับคนหนึ่ง เอาไมค์คนหนึ่งเร็ว
จะได้ลูกโป่งขึ้นมาหนึ่งสีนะครับ ล้วงขึ้นมาเลย ล้วงขึ้นมาสิครับ นะครับอ้าวแล้วลูกโป่งหายไปไหนอ่ะ อ้าว เป็นเด็กดีหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเด็กดีนะครับล้วงแล้วก็จะมีลูกโป่งอย่างนี้มากมาย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับตัวแทนจากเทสโก้โลตัส
นี่ลูกโป่งเยอะแยะมากมายนะครับล้วงครับ
ครับสาขากระทุ่มแบน เอาไมค์คนหนึ่งลูกไมค์คนหนึ่งจะได้ครบ10 คน
เป็นเด็กดีหรือเปล่าเอ่ย ล้วงดู อ้าวลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะ
ความถุงเลย
เดี๋ยวให้น้องเด็กดีคนนี้เป่าครับเป่า เป่า เป่าเพียง เพียงปุ๊บเป่าเสร็จปุ๊บลูกโป่งมาแล้วนี่ โอ้ ลูกโป่งหนึ่งใบ ยกไปเลยครับ
มีการจ้อง
ปุ๊บนี่นะครับเราจะทำลูกโป่งให้หนึ่งอันน่ารักน่ารักสวยงามมาก นี่ จับเอาลูกโป่งเลือกได้สี
ขอบคุณนะครับเทสโก้โลตัสสาขากระทุ่มแบน
ยากมาก พี่เก็บสีให้ นี่
ครับที่มอบทุนให้กับน้องๆนะครับ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 นี้
ทำการบิดอย่างนี้ ฮึบ
นะครับ ตอนนี้เด็กคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าฐานให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ
มารอก่อนนะมารอก่อนนะ
เพื่อที่จะ จับแจกรางวัล ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ให้เป่าอย่างนี้ครับเป่า
ลงลูกเดินลงครับ
ให้เพื่อนดูเป่า
ไปรับลูกก่อนไปรับลูกก่อน
ครับ เก่งมาก
ตอนนี้ฐานของพี่เกลือนั้น
ตบมือด้วย
มีคนลงอยู่ประมาณ
ทีนี้ปลาหมึก
2,000 คน
ปลาหมึกไปแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งว่าเป็นตัวอะไร
นับไปนับมาประมาณ 4 เที่ยว
ดูนะครับ
นะครับ
ดูอีกตัวหนึ่งนะฮึบ
สำหรับใคร ที่พาคุณลูกมาด้วย
มาก
แล้วมีรายชื่อ ลงทะเบียนแล้วเอาใบลงทะเบียนมาครับ ใบลงทะเบียนมา อยู่ไหนเอ่ยใบลงทะเบียน้
โอ เด็กโรงเรียนนี้จินตนาการดีมากอีกตัวหนึ่งฮึบ
คุณครูไปเอาใบลงทะเบียนมาลูก เดี๋ยวขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวอะไรตัวอะไร คนใหญ่ด้วย
แมงมุม
แมงมุมอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะยากขึ้นนิดนึงดูนะครับ
มาดีเข้ามาเนี่ยตัวหนอนเหรอ ตัวหนอน
อะไรอยู่ข้างหลังไหน
ไหนคิวยืนเนี่ยไอ้ตาลก็มาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ดูใหม่ดูใหม่ดูตัวอะไร
ตัวหนอนเหรอ
ดูอะไรครับ ตัวอะไรตัวอะไรดูที่นี่ดูที่นี่ตัวอะไรครับ ทำไมเก่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งดูฮึบ ไม่ใช่นกไม่ใช่นก
เอารายชื่อของ ผู้ปกครอง
ใครตอบผีเสื้อ
กับน้องๆที่มาลงทะเบียน
มาผีเสื้อมา
แล้วไม่ได้เป็นนักเรียนนะที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลด้วย
ตอบผีเสื้อเดี๋ยวเราจะมีลูกโป่งให้ด้วย
มีสิทธิ์ได้รับรางวัลด้วย ขอรายชื่อด้วยครับ
โป่งให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมีลูกโป่งให้นะครับมอบให้น้องเลยได้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่อันนี้ของน้องคนนี้เขา ถ่ายรูปด้วย ฝากน้องถือไว้ก่อนครับ นี่ครับ
ท่านผู้ปกครองที่ไม่ได้ ไปเล่นซุ้มกับเด็กๆนะ
นี่ครับฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ หันทางด้านนู้นนะครับมาดูว่าพี่จะทำเป็นรูปอะไรซึ่งน้องๆหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับรูปนี้ มีปืนแล้วต้องมีลูกกระสุนด้วยให้น้องทำลูกกระสุนครับเป่า นี่ได้แล้วลูกกระสุนหนึ่งลูก นี่ขอบคุณครับ ได้แล้วใครอยากได้ลูกโป่งอีก
ยกมือเร็วน้องคิว
โอ้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเรา
คิวอย่าเป็นเด็กโง่ดิตาก็ยัง
ใครอยากได้ลูกโป่งเดี๋ยวเราจะแจกให้แล้วเอากลับไปให้คุณแม่เป่าที่บ้านนะครับ เดี๋ยวให้น้องคนนี้มา ขึ้นมาครับมาเป็นผู้ช่วยของเรา นี่นะครับ
ตอนนี้ท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงด้วยนะครับมีสิทธิ์ได้รับโชค
วางน้ำไว้ก่อน
นะ
เราจะมาดูความสามารถของเด็กไทยวันนี้ครับนี่เด็กไทยวันนี้
ได้ดวงดีกับเด็กๆด้วย พาลูกมาก็มีสิทธิ์ได้รับ
ชื่อน้องอะไรคะ
นะ
น้องกระแตจะมาโชว์ความสามารถในการควงจานนะครับ
มีสิทธิ์ได้รับ นะของรางวัล
ง่ายมากๆจะมีไม้
ให้ลูกๆให้หลานๆกลับไปด้วยนะครับ
อยู่หนึ่งอันกับจานอยู่หนึ่งใบนะครับทำการอย่างนี้หมุนได้เห็นไหมครับควงได้ฮึบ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  นี่น้องกระแตก็จะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถือไม้ไว้ครับ ง่ายๆถือไม้ไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับจะทำการควงจานหยิบจาน นะครับวางจานบนนี้ วางจานไว้แล้วน้องกระแตทำการควงหมุน ทำการหมุนหมุน หมุนเลยค่ะหมุน หมุนหมุนสิครับ หมุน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  หมุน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 
เจ้าที่เปิดไมค์ตัวนี้ด้วยครับ
กลัวหล่นไม่ต้องกลัวนะครับหมุนอย่างนี้
ฮัลโหล
ปุ๊บมันก็จะได้เลยนี่หมุนฮึบ
โอเคเลยมีของขวัญบนเวทีเยอะแยะเลยลอก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฮึบถือไว้
ค่ะมีอีกเยอะแยะ
ถือไว้
เอายังไงเอายังไง
เลยนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะจับไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆที่ยังไม่ได้ของขวัญนะคะฟังชื่อนะคะแล้วก็ออกมารับได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียใจได้ทุกคนค่ะ
หวานมากถืออย่างนี้เลย
เรายังมีหวังนะ
ทีนี้โยนมาโยนมาพี่โยนมา
ได้ทุกคนได้ทุกคน
โยนโยน
เรียงคิวมาได้ทุกคนใครที่มาร่วมงานวันนี้
ค่ะ
ได้ทุกคนแน่นอนนะครับเป็นของขวัญ
ค่ะ
กำลังสนุกในการ
แต่ว่าใครจะได้มากได้น้อย แล้วแต่ดวง
เดี๋ยวเรา
<laughs> แล้วแต่ดวง
โอเคเดี๋ยวพี่เอาลูกโป่งให้น้องกระแตก่อน
รอ ผู้ปกครองก่อนใช่ไหมคะพี่
ก็
นี้นะครับน่ารักมาก
เดี๋ยวรอรายชื่อก่อน
ค่ะ
รายชื่อที่ลงทะเบียนชื่อคนไหนแปลกถูกใจ แล้วเราไม่รู้จัก
ให้เลย
ก็ให้ อยากให้
นะครับวิธีการถือลูกโป่งง่าย
ค่ะ
แต่ว่าชื่อเด็กๆอาจจะเป็นชื่อใหม่ๆที่เป็นชื่อแปลกๆเช่นชื่อ
มาก 3 4 5 6 นี่นะครับ ทั้งหมด 5ลูก 6
ณเดชน์
ลูกแล้วนะครับ
ว้าว
หรือณโดด
ปึ๊บ
นะครับตั้งชื่อแปลกๆมาเราเห็นชื่อแปลกๆ
ไปลงทะเบียนค่ะครูบุญเติมเผื่อแปลก
ครับอันนี้เป็นตัวอะไร เก่งมาก
<laughs> ตอนนี้ ในกล่องนี้ มีอยู่ประมาณ300
ค่ะ
เอ๊ะมันยังไงเนี่ยมีประสิทธิ์เนี่ย
นี่ได้แล้ว
สอนประสิทธิ์ไม่ได้นะคะ
สอนประสิทธิ์เนี่ยดึงออกนะครับเพราะว่า
เพราะว่าเบอร์อ้าวมาพอดีค่ะไม่เอาจักรยานเหรอคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทยอยแจกลูกโป่งให้ดีกว่านะครับเดี๋ยวให้น้องๆถือลูกโป่งไว้คนละหนึ่งเส้นแล้วเดี๋ยวส่งมาให้พี่นะครับ
เอาไว้ในห้องไม่เป็นไรหรอกครับลูก ของใครล่ะได้ของรางวัลแล้วก็
ถือไว้คนละหนึ่งเส้นก่อน
ไม่เอาไปเล่น
ไป นะครับ
เอาไว้ในห้องก่อนก็ได้ลูก
สอนประสิทธิ์เปิด
สอน